คุณจึงได้รับการไถ่ผ่านพระโลหิตและการอภัยบาปโดยพระกรุณาคุณอนุดมของพระองค์
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ หนึ่ง มิถุนายน การอภัยอย่างสมบูรณ์ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ด ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือการได้รับการยกโทษจากการละเมิด โดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า
คริสเตียนบางคนเชื่อว่าแม้เขาจะได้รับการให้อภัยจากบาปแต่เขาก็ไม่ได้เป็นอิสระจากโทษทัณฑ์ของบาปนั้นพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเขายังคงคาดหวังการลงโทษจากพระเจ้าตัวอย่างเช่นคู่สมรสคริสเตียนบางคู่ถูกสอนว่าการที่พวกเขายังไม่มีลูกเป็นเพราะพระเจ้าทรงลงโทษพวกเขาที่พวกเขามีความสัมพันธ์กันก่อนแต่งงานและถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงยกโทษให้พวกเขาแล้วแต่พระองค์ก็ยังคงลงโทษพวกเขาอยู่ แน่นอนว่าเราไม่เห็นด้วยกับการมีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องก่อนการเข้าสู่พิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์แต่อยากให้คุณรู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงยอมให้พระโลหิตของพระบุตรของพระองค์หลั่งบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรานั้นทรงให้อภัยบาปทุกบาปของคุณแล้วพระองค์ไม่ได้ต่อต้านคุณเมื่อคุณล้มลง และพระองค์ก็ไม่ได้ทำโทษคุณเมื่อคุณพลาดพลั้งทำบาปพระองค์ยังคงรักคุณยังทรงทำทุกอย่างเพื่อคุณและปรารถนาจะช่วยเหลือคุณให้ก้าวพ้นจากความบาปนั้น แต่แม้พระเจ้าจะให้อภัยคุณแล้วผลของการกระทำที่ตามมาก็ยังเป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญอยู่ดี ในพันธสัญญาเดิมเลือดของโคและแพะที่นำมาถวายเป็นสัตวบูชานั้นทำได้เพียงการปกปิดความบาปแต่ไม่สามารถชำระบาปให้หมดสิ้นไปได้ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อสี่ แต่พระโลหิตของพระคริสต์มิได้เหมือนเลือดของสัตว์เหล่านั้นด้วยการไถ่บาปเพียงครั้งเดียวพระโลหิตของพระบุตรพระเจ้าได้ทรงปลดการละเมิดของคุณไปชั่วนิรันดร์ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อสิบสองและชำระคุณให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า แท้จริงแล้วพระเจ้าผู้ทรงสละพระบุตรของพระองค์เพื่อทำพระราชกิจแห่งการไถ่ได้บอกกับคุณแล้วว่าและเราจะไม่จดจำบาปกับการอาธรรมของเขาทั้งหลายอีกต่อไป ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อสิบเจ็ดและถ้าพระเจ้าไม่แม้แต่จะจดจำความบาปนั้นพระองค์จะลงโทษคุณเพราะความบาปนั้นได้อย่างไรเพราะคุณเป็นลูกที่รักของพระองค์คุณจึงได้รับการไถ่ผ่านพระโลหิตและการอภัยบาปโดยพระกรุณาคุณอนุดมของพระองค์เพราะพระราชกิจของพระเยซูคริสต์นั้นสมบูรณ์ความบาปทุกอย่างของคุณจึงถูกยกไปแล้วอย่างสิ้นเชิงการอภัยโทษอย่างสมบูรณ์หมายความว่าโทษทัณฑ์จากความบาปของคุณจะไม่ตกลงที่คุณอีกต่อไปเพราะโทษเหล่านั้นได้ตกอยู่ที่พระเยซูแล้วที่กางเขนดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อห้ ดังนั้นอย่าแม้แต่จะคิดว่าพระเจ้ากำลังลงโทษคุณ เพราะความบาปที่คุณทำ เพียงเพราะมีเรื่องไม่ดีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ แต่จงมองไปที่กางเขนแล้วตระหนักว่าพระเยซูได้ทรงรับบาปทั้งสิ้นของคุณไว้ที่พระกายของพระองค์บนไม้กางเขนแล้ว จงเชื่อในพระราชกิจของพระองค์และคาดหวังชัยชนะ
เพราะพระราชกิจของพระเยซูสมบูรณ์ ความบาปของคุณจึงได้รับการอภัยอย่างสมบูรณ์เช่นกัน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการให้อภัยบาปอย่างสมบูรณ์แล้ว ขอให้ลูกตระหนักในความรักของพระเจ้า และดำเนินตามที่ชีวิตใหม่ที่ได้รับ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน